แยมแก้วมังกรของดีจากจังหวัดปทุมธานี แยมแก้วมังกรของเรามีความหวานเพียง สี่สิบถึงห้าสิบ เหมาะกับสายสุขภาพ ขนาด หนึ่งร้อย กรัม ราคา แปดสิบเก้า บาท ชุด สาม กระปุก ราคา สองร้อยห้าสิบบาท
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ Worldwhyway ครับวันนี้จะขอนำท่านผู้ชมนะครับไป ดูกันครับถึงความ เป็นมาเป็นไปนะครับถึงพระราชประวัติของเจ้าชายมูฮัมหมัดบินซัลมานนะครับแห่งราชวงศ์ อัลซาอุดนะครับหรือที่เรียกกันย่อๆครับในโลกตะวันตกว่า เอ็ม บี เอส นะครับก็เป็น มกุฎราชกุมาร ของซาอุดิอาระเบียพระองค์ นี้เนี่ยนะครับที่ได้เชื้อเชิญ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับให้ไปเยือนประเทศซาอุดิอาระเบียอย่างเป็นทางการครับแล้วก็ทำให้ความสัมพันธ์นะครับระหว่างไทยกับซาอุ ซึ่งห่างเหินกันมาร่วม สามสิบสอง ปีนั้นเนี่ยกลับฟื้นขึ้นมาอย่างชนิดที่เรียกได้ว่าเป็นเรื่องที่ต้องเรียกว่าเป็น miracle ครับหรือเป็นเรื่องมหัศจรรย์ เจ้าชายมูฮัมหมัดบินซาลมานนะครับเป็นใครนะครับก็ต้องบอกว่าพระองค์นั้นเนี่ยเป็นมกุฎราชกุมารครับ ของซาอุดิอาระเบียเนี่ยอย่างเป็นทางการครับในปี สองพันสิบเจ็ด ครับ เป็นช่วงเวลาที่สมเด็จพระราชาธิบดีอับดุลเลาะห์บิน อับดันอาซิสอัลซาอุดนะครับ เสด็จสวรรคต ส่งผลให้พระบิดาครับก็คือเจ้าชายซัลมานบินอับดุลอาซิสอัลซาฮูดซึ่งขณะนั้นเนี่ยเป็นมกุฎราชกุมารได้ขึ้นครอง ราชย์นะครับเป็นกษัตริย์ของซาอุดิอาระเบีย ต่อจากพระเชษฐาครับเจ้าชาย นะครับซึ่งเมื่อสมเด็จพระราชาธิบดี ซัลมานบินอับดุลอาซิสอัลซาฮูดนะครับขึ้นครองราชย์ เป็นกษัตริย์พระองค์ใหม่เจ้าชายมูฮัมหมัดบินซัลมานนะครับซึ่งเป็นพระโอรสองค์ที่เจ็ด ของพระองค์เนี่ยและเป็นบุตรชายคนโตในจำนวนหกคนที่เกิดจากภรรยาคนที่สามของกษัตริย์ซัลมานนะครับก็ได้ รับการสถาปนาเป็นรัชทายาทของซาอุดิอาระเบียครับไม่เพียงเท่านั้นนะครับท่านผู้ชม นอกเหนือจากการเป็นมกุฎราชกุมารเจ้าชายนะครับยังดำรงตำแหน่ง รองนายกรัฐมนตรีครับ รัฐมนตรีกลาโหมนะครับประธานสภากิจการฝ่ายเศรษฐกิจและพัฒนา ประธานสภากิจการการเมืองและความมั่นคงเป็นที่ปรึกษาพิเศษของกษัตริย์และยังเป็นประธานกองทุนความมั่งคั่งนะครับของซาอุ พระองค์มีพระชันษาครับสามสิบหกปี เป็นประธานคณะกรรมาธิการบริษัทน้ำมันยักษ์ใหญ่ของซาอุดิอาระเบียอย่าง ซาอุดิอารามโก ซึ่งแปลว่าอะไรครับ แปลว่า แม้ว่าพระองค์จะมีสถานะเป็นมกุฎราชกุมาร แต่จริงๆแล้วพระองค์ก็คือผู้ปกครองโดยพฤตินัย ของซาอุดิอาระเบียครับ เจ้าชายโมฮัมเหม็ดบินซัลมานครับประสูติเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมครับ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า นะครับ จบการศึกษาด้านกฎหมายจากมหาวิทยาลัยคิงซาอุดนะครับ สถาบันอุดมศึกษาที่เก่าแก่ที่สุดของซาอุดิอาระเบีย ก่อนจะทำงานในหน่วยงานรัฐหลายแห่งนะครับ จนได้รับความไว้วางใจนะครับ ให้เป็นหนึ่งในที่ปรึกษาพิเศษของกษัตริย์อับดุลลาในปี สองพันเก้า ครับ การขึ้นดำรงตำแหน่งรัชทายาทนะครับ ทำให้พระองค์นั้นมีอำนาจเบ็ดเสร็จในหลายเรื่อง และก็มีแนวนโยบาย ที่น่าสนใจครับ โดยเฉพาะเรื่องของการเดินหน้าปฏิรูป สังคมซาอุดิอาระเบีย เปิดโอกาสนะครับ ให้แก่สตรีมากขึ้น และนอกจากนั้นยังเป็น ผู้เปิดแผนยุทธศาสตร์ซาอุดิ วิชั่นนะครับ สองพันสามสิบ ซึ่งเป็นแผนการปรับโครงสร้างเศรษฐกิจของประเทศ ให้ลดการพึ่งพิงพึ่งพาการส่งออกน้ำมันนะครับ เพื่อเพิ่มความหลากหลายทางเศรษฐกิจของประเทศ และการพัฒนาภาคบริการสาธารณะ รวมถึงนะครับการเปิดกว้างด้านการท่องเที่ยวนะครับ รวมถึงการ สร้างเสริมกิจกรรมทางเศรษฐกิจการลงทุนการค้าระหว่างประเทศในด้านอื่นที่นอกเหนือจาก อุตสาหกรรม น้ำมันครับ แต่ในทางอีกด้านนะครับท่านผู้ชม พระองค์ก็ตกเป็นเป้าของการวิพากษ์วิจารณ์จากกรณีที่มีคอลัมนิสต์หนังสือพิมพ์วอชิงตันโพสต์นะครับ ถูกสังหารในสถานกงสุลซาอุดิอาระเบีย ในอิสตันบูลตุรกีเมื่อปี สองพันสิบแปด ครับ ซึ่ง เรื่องนี้นะครับ พระองค์เคยให้ สัมภาษณ์ในรายการ sixty Minutes มีฝรั่งนะครับ ไปถามว่าทรงพัวพันกับการ เสียชีวิตการสังหาร ของ คอลัมนิสต์ วอชิงตันโพสต์หรือไม่ พระองค์ก็ตอบว่าไม่ได้เกี่ยวข้องใดๆกับการสั่งสังหารคอลัมนิสต์ชาวซาอุ แต่จะทรงรับผิดชอบในฐานะรองนายกรัฐมนตรีผู้บริหารประเทศ โดยเฉพาะผู้ที่ทำงานให้กับรัฐบาลริยาดทีนี้ไปดูกันครับทรัพย์สินส่วนตัวนะครับที่พระองค์มีอยู่นั้นเนี่ย ประมาณอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐครับ หรือ หกแสนล้านบาท ทรงเป็นเจ้าของบ้าน ที่มีมูลค่ามากที่สุดในโลกนะครับ ก็คือ ชาโตหลุย สิบสี่ นะครับ ที่อยู่ใกล้กับพระราชวังแวร์ซายในฝรั่งเศส บ้านหลังนี้นะครับก็มีสนนราคานะครับ สามร้อยสิบสาม ล้านดอลลาร์นะครับ หรือประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน ล้านบาทเท่านั้นเองครับ ทรัพย์สินรวมนะครับของราชวงศ์ซาอุดิอาระเบียที่เจ้าชายซัลมานนะครับ จะได้เป็นผู้รับผิดชอบอย่างชอบธรรมในอนาคตนั้นเนี่ยมีมูลค่าสูงครับถึง หนึ่งจุดเจ็ด ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือ ห้าสิบเจ็ด ล้านล้านบาทไทยนะครับ ทีนี้ประเด็นที่น่าสนใจนะครับท่านผู้ชม อย่างที่เรารู้กันครับว่า ซาอุดิอาระเบียกับสหรัฐอเมริกานั้นเนี่ยเป็น คู่ประเทศที่มีความสัมพันธ์นะครับ สืบเนื่องกันมายาวนานแล้วครับ ประเด็นก็คือว่า ใน ปี สองพันสิบเจ็ด ครับท่านผู้ชม มีเหตุ ที่น่าสนใจครับ นั่นก็คือข่าวที่โด่งดังไปทั่วโลก จากการที่มี ราชวงศ์ระดับสูงของซาอุดิอาระเบียนะครับ หลายพระองค์ ถูกจับ ด้วยข้อหาวางแผนก่อ การปฏิวัติหรือก่อรัฐประหารในพระราชวังครับ สมาชิกราชวงศ์ระดับสูงของ ซาอุดิอาระเบียที่ถูกจับกุมคุมขังนะครับ ก็คือ เจ้าชายอาเหม็ดบินอับดุลอาซิส ซึ่งเป็นน้องชายของกษัตริย์ซาลมานครับ แล้วก็เจ้าชายโมฮัมเหม็ดบินนายาฟนะครับ เป็นหลานชายของกษัตริย์ซาลมาน การจับกุมคุมขังนะครับ ทั้งน้องชายของกษัตริย์ซาลมาน และก็หลานชายของกษัตริย์ซาลมานเนี่ยเกี่ยวเนื่องเกี่ยวข้องกับการที่เจ้าชายมูฮัมหมัดบิลซาลมานนะครับ ได้ขึ้นเป็นมกุฎราชกุมารของซาอุดิอาระเบียครับ เพราะอะไรครับ เพราะเจ้าชายโมฮัมหมัดบิลนาเยฟนะครับ ซึ่งเป็นหลานของกษัตริย์ซาลมานนั้นเนี่ย เป็นรัชทายาท คนเดิมครับ เมื่อเจ้าชายบิลนาเยฟถูกจับนะครับ แล้วก็ถูกปลดด้วย ข้อหาว่าจะก่อรัฐประหารนะครับ จากนั้นจึงมีการ แต่งตั้งเจ้าชายบิลซามาน ขึ้นเป็นมกุฎราชกุมาร ตอนนั้นถึงกับมีข่าวด้วยซ้ำนะครับว่า เป็นเจ้าชายบิลซามานนะครับที่สั่ง ดำเนินการนะครับ จับกลุ่มสมาชิกพระราชวงศ์และบุคคล ที่ มีชื่อเสียงของซาอุดิอาระเบียนะครับ อันที่เกี่ยวเนื่องเกี่ยวข้องกับความพยายามจะก่อรัฐประหาร โดยซ้ำครับ โดยระบุนะครับว่าคนเหล่านี้ได้ติดต่อทางลับกับกองกำลังต่างประเทศ ซึ่งรวมถึงอันนี้สำคัญนะครับท่านผู้ชม สหรัฐอเมริกาและประเทศอื่นๆ ให้เข้ามาร่วมก่อรัฐประหาร มีแหล่งข่าวยืนยันนะครับว่าการจับกุมในครั้งนี้นั้นเนี่ยทำให้อำนาจทั้งหมดเนี่ยอยู่ใน มือของ เจ้าชายบิลซามานครับ เหตุผลก็คือฝ่ายตรงข้าม ที่พยายามจะขัดขวางไม่ให้ เจ้าชายบิลซามานนั้นขึ้นเป็นมกุฎราชกุมารหรือขึ้นเป็นกษัตริย์ในอนาคตนั้นเนี่ย ได้ถูก จับกุมคุมตัวไว้หมดแล้วครับ ตอนนั้นนะครับ บรรดาสมาชิกหรือเจ้าชายที่ถูกจับกุมนั้นถูกตั้งข้อหานะครับว่าทรยศต่อราชอาณาจักร ได้กระทำการหารือเรื่องรัฐประหารและขอสนับสนุนจากผู้นำเผ่าตระกูลต่างๆแต่การเจรจานั้นยังไม่ได้มีความคืบหน้าหรือไม่ได้เป็นผลครับ อีกเรื่องหนึ่งนะครับท่านผู้ชมเมื่อดู ไปที่เจ้าชายบิลนาเยฟนะครับโมฮัมเหม็ดบินนาเยฟที่ถูกจับกุมในครั้งนั้นนะครับและก็ถูกจับตาอย่างเข้มงวดใกล้ชิดนั้นเนี่ยก็พบว่า เจ้าชายบินนาเยฟนะครับเป็นผู้ที่มีตำแหน่งในระดับสูงนะครับ ของกระทรวงกิจการภายในประเทศ ยิ่งไปกว่านั้นครับเป็นผู้ที่มีความสัมพันธ์ล้ำลึกกับหน่วยงานความมั่นคง และหน่วยข่าวกรองของสหรัฐ หรือ ซี ไอ เอ ครับท่านผู้ชมนี่แหละครับก็พอจะเห็นนะครับแม้ว่าตอนนี้นั้นความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐอเมริกา กับซาอุ ยังไม่เปลี่ยนแปลงไปนะครับ แต่น่าสนใจครับว่า บรรดา สมาชิกราชวงศ์ ของซาอุดิอาระเบีย ซึ่งเคยอยู่ในสาย ที่เรียกได้ว่าสหรัฐอเมริกาสามารถ สั่งการหรือบงการได้นั้นเนี่ยล้วนแล้วแต่หลุดออกจาก ขั้วอำนาจหรือวงจรอำนาจ หมดสิ้นแล้วครับก็อย่างที่มีประเด็นออกมานั่นแหละครับว่าการจับกุม บรรดาเจ้าชายซาอุในครั้งนั้นเนี่ยกระทำโดย ข้อกล่าวหาเรื่องของความพยายามจะก่อรัฐประหารโดยมีต่างชาติสนับสนุน และต่างชาติที่ว่านั้นก็คือ สหรัฐอเมริกาด้วยขณะเดียวกันครับก็อย่างที่ผมบอกครับเมื่อดูโปรไฟล์ของเจ้าชายนะครับ ที่ถูกจับกุมหรือถูกปลดออกจาก วงจรอำนาจเนี่ยก็พบว่ามีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับ ซี ไอ เอ ของสหรัฐอเมริกา ก็เป็นไปได้นะครับว่า ก็ต้องถือว่านะครับตอนนี้ ทางเจ้าชายมูฮัมหมัดบินซัลมานนะครับ ซึ่งเป็นผู้ที่ต้องถือได้ว่าเป็นผู้ปกครองอย่างแท้จริงของซาอุดิอาระเบียนะครับ ก็อยู่ในสายที่อาจจะผมใช้คำว่าอาจจะนะครับไม่ได้เป็นเบี้ยล่างให้กับ อเมริกา ใน ทุกเรื่อง ในทุกประเด็น ตรงนี้นั่นแหละครับ มีความน่าสนใจแม้ว่า ซาอุกับอเมริกา ก็ยังจะมีความสัมพันธ์ ไปในลักษณะที่ ไม่ได้แตกต่างออกไปจากเดิมนะครับ แต่เราจะพบว่า มีแนวโน้มหรือมีความเปลี่ยนแปลงระหว่างความสัมพันธ์ ของซาอุดิอาระเบีย กับประเทศ ที่เป็นประเทศคู่แข่งของอเมริกาอย่างจีนครับไปดูกันนะครับ มีตัวอย่างให้เห็น เมื่อวันที่ สิบสี่ มกราคมที่ผ่านมานี่เองครับ สำนักข่าว South China Morning Post นะครับได้รายงานนะครับว่า เลขาธิการคณะมนตรีความร่วมมือชาติในอ่าวอาหรับนะครับชื่อว่านายฟาเยฟ ฟาเลาะอันอัชราชนะครับ ได้ร่วมกับรัฐมนตรีต่างประเทศ ชาติสมาชิกสี่ประเทศจากทั้งหมดหกชาติ ก็คือซาอุ คูเวตโอมานและบาเรน เดินทางไปที่เมือง อูชี่ มณฑลเจียงซู ของจีน การเดินทางครั้งนี้นะครับเกิดขึ้น หลังการหารือ ร่วมนะครับระหว่างนายหวังอี้รัฐมนตรีต่างประเทศจีนนะครับกับเลขาธิการ จี ซี ซี ซึ่งได้มีการออกแถลงการร่วมกันครับว่าทั้งสองฝ่ายจะสรุปการเจรจา เกี่ยวกับข้อตกลงเขตการค้าเสรีระหว่างจีนกับ จี ซี ซี ให้เร็วที่สุดนะครับพร้อมกับลงนามรับรองแผนการปฏิบัติงาน เพื่อการหารือเชิงยุทธศาสตร์ในอีกสามปีข้างหน้า นอกจากนี้นะครับทางจีนยังมีการหารือทวิภาคีกับรัฐมนตรีต่างประเทศสี่ชาตินะครับซึ่งมีซาอุดิอาระเบียรวมอยู่ในนั้นด้วยนะครับ โดยปักกิ่งนะครับบอกว่าได้แสดงความชื่นชมที่แต่ละชาตินะครับได้ให้การสนับสนุนนโยบายของจีน เรื่องไต้หวันเรื่องสิทธิมนุษยชน เรื่องปัญหาในภูมิภาคซินเจียงโอ้ยแต่ละเรื่องครับท่านผู้ชมล้วนเป็นประเด็นทั้งนั้นนะครับรวมถึงการเป็นเจ้าภาพจัดแข่งขันกีฬาโอลิมปิกฤดูหนาวครับซึ่งทั้งหมดล้วนแต่เป็นประเด็นที่สหรัฐ หยิบยกมาวิพากษ์วิจารณ์นะครับหรือหยิบมาเป็นประเด็นโจมตี จีนทั้งสิ้นครับที่สำคัญกว่านั้นครับท่านผู้ชมรัฐบาลปักกิ่งนะครับยังบอกว่า เศรษฐกิจของจีนนะครับ พร้อมให้ความร่วมมือกับชาติในตะวันออกกลางในด้านต่างๆตั้งแต่การเกษตรพลังงานอีคอมเมิร์ซ พัฒนาโครงข่าย ห้าจี รวมไปถึงการบังคับใช้กฎหมาย และโครงการด้าน โบราณคดีครับ เห็นไหมครับท่านผู้ชมนี่คือความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น ตลอดระยะเวลาหลายสิบปี จู่ๆซาอุดิอาระเบีย รัฐมนตรีต่างประเทศซาอุดิอาระเบีย เดินทางไปกระชับความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจกับรัฐบาลปักกิ่ง เหมือนกับที่ รัฐบาลไทยนะครับซึ่งห่างเหินความสัมพันธ์ กับรัฐบาลซาอุดิอาระเบียมาร่วมสามสิบสองปีก็กลับมากระชับสัมพันธ์กันได้อีกครับ ทั้งหมดนี้เนี่ยน่าตั้งข้อสังเกตเอาไว้นะครับว่า ทั้งหมดนะครับเกิดขึ้นภายใต้ การปกครองนะครับของ มกุฎราชกุมารโมฮัมหมัดบินซัลมานนะครับแห่งซาอุดิอาระเบีย จึงน่าสนใจยิ่งครับว่า แม้ว่าซาอุดิอาระเบีย กับอเมริกา จะยังเป็นมิตรประเทศ คำว่ามิตรประเทศในที่นี้ก็อยู่ในเครื่องหมายคำพูดนะครับท่านผู้ชมคงจะเข้าใจกันดีอยู่แล้วแต่ในด้านหนึ่งนั้นเนี่ย เป็นไปได้หรือไม่ที่ มกุฎราชกุมารหรือเจ้าชาย บินซัลมานพระองค์นี้นั้นเนี่ย เมื่อดูจาก การขึ้นสู่อำนาจของพระองค์ก็ดี เมื่อดูจากแนวโน้มแนวทาง นโยบาย ที่พระองค์ดำเนินไปเพื่อที่จะเปลี่ยนแปลงประเทศซาอุดิอาระเบียก็ดี น่าจะเป็นไปได้ครับว่าพระองค์นั้นไม่ใช่ผู้นำซาอุดิอาระเบีย ที่สหรัฐอเมริกาจะสามารถสั่งการหรือบงการได้ ง่ายๆอย่างเดิมอีกต่อไปครับ ขอบคุณครับ